โอเค สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผม Unfennorkk ครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่ในเกม Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi 3 นะครับ เป็นเกม ในวัยเด็กของผมเลยนะครับ ที่ เล่นใน PS2 แล้วจอยพังไปเรียงตัวเลยนะครับ ก็เรื่องนะ ขอไปตั้งค่าเสียงก่อน
A few moments later.
โอเคครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าอาจารย์อากิระโทริยาม่าเพิ่งเสียไปนะครับ ก็ช็อกวงการการ์ตูนทั้งโลกนะครับ ผมก็ช็อกเหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วอ่ะไอช่วงเวลาที่เขาประกาศผมก็ซึมไปสักพักหนึ่งเลยเหมือนกันนะพอผมรู้อย่างนั้นนะผมก็เลยอยากกลับมาเล่นเกมบรรยากาศเก่าๆเดิมๆในวัยเด็กนะครับผมนะครับ ก็คือเกมบูโดไค3นี่แหละครับที่เป็นเกมใน PS2 ที่ผมชอบเล่นในวัยเด็กนะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ on air ตอนไหนนะครับ เพราะว่าไอตอนที่เขาประกาศเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่ผมกำลังจะเข้าสอบ แล้วก็ปิดเทอมปี2มาดีนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับการล่าช้าด้วยนะครับ โอเคไปอย่ารอช้าไปเล่นกันเลยดีกว่า let's go เอาจริงๆผมก็อยากกลับไปเล่น Dragon Ball Z Kakarot แหละแต่ว่า เล่นไปไกลแล้ว <laughs> หมัดเส้นโช ช่องโบไอเฮีย โอเคบรรยากาศเก่าๆ จำได้นะครับวัยเด็กนี่คือโดนลุงโดนน้าตบยับเลยนะครับสำหรับเกมนี้ <laughs> แล้วก็มาแมตช์แรกนะครับ คือโกฮังนะครับ โกฮังเจอกับเซลนะครับ ซึ่งเป็นแมตช์ที่ ชอบในวัยเด็กมากๆ โคตรเท่เลย เอ๊ะ มันจะเปิดหรือเปล่า เปิดก่อนได้เปรียบ ช้าป๊บอุ้ยไม่โดน เร็วช้าเมื่อกี้พุ่งช้าไปนะครับเฮ้ยมันกัดได้ เซล ปุ๊บ โอ้โหไม่ถึงเว้ย อุ้ยอุ้ย อยู่บน เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยหลบอุตส่าห์หลบแล้วนะ มาดิ เฮ้ยก็ วาย มาดิ เฮ้ยมันหลบมันหลบ ไม่ให้ใช้ วิเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยกันไม่ทัน นี่นะขอชาร์จก่อนครับ มา เวียง ไป ไป มา สายยาสองพเดศึกมันต้องปิดได้ท้าไว้ อ้าวมัน perfect cell เหมือนกัน มาเลยเซล เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ จะ ไปไกล ไปไกลๆก่อนขอชาร์จขอชาร์จก่อน
A few moments later.
หลบได้มาชาร์จละ มาเลเซล พอเตอร์ซัน ไป โดนด้วย ตอนนี้ละกวาง ย่า แขนหักไปข้างหนึ่งนะครับ
戦いは終わりだ。
โอ้ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าหลังจากที่เขาประกาศไปเนี่ยเพลง GT นี่ก็กลับมาบนในเต็มฟีด Facebook TikTok IG เต็มไปหมดเลยนะครับก็กลับไปเล่นกันหน่อยดีกว่า เห็นนะโกคู GT อยู่นะอยู่นี่ครับตั้งแต่ร่างแรกเลยดีกว่ามา GT ถ้าเกิด GT ในตัวร้ายในดวงใจหลายๆคนต้องเป็นอะไรสำหรับผมนะผมชอบ Super 17 กับ Baby มากเลยโอเมก้าเชลอนผมเฉยๆมากเลยไม่รู้ทำไมนะแต่ผมชอบ2ตัวนี้มากๆก็เอา Baby แล้วกัน Baby มาเอาร่างแรกมาเลยนะครับ Baby นี่เป็นตัวละครที่ มันถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันเป็น Android มั้งไม่จำไม่ได้แล้วมันคือตัวอะไรนะแต่ว่ามันเป็นตัวที่สามารถเข้าสิงคนได้หลายๆหลายๆคนเลยนะก็แบบจะยึดร่างได้นะครับก็ไอตัวที่เราจะสู้ก็เป็นเบบี้ที่ยึดร่างในเวจิต้านะครับเวจิต้าเวอร์ชัน GT นะซึ่งเวจิต้ามีโดดด้วยไม่ชอบเลยอะ
A few moments later.
มาแล้ว
したな。
เบบี้
原始的なサイヤ人。
<laughs> แล้ว ยัง เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ ชาร์จปุ๊บเปิดก่อนได้เปรียบ ไป ชาร์จ ต้องรอเกตนะครับเธอจะแปลงร่างต้องรอเกต มา ไป อุ้ยเฮ้ย อุ้ยทำ ฟานาโดนไปแล้วไม่ใช่เหรออุ้ย โอ้โหมันต่อยาวๆ เบบี้ อ๋อกดผิดไป เว้ยไปโดน วิมา ซูเปอร์ไซยา เฮ้ยกาลิ อยู่ทางนี้ ไป มา ขั้นสาม พลังขึ้นเต่า เจ็บหน่อยนะ แล้วก็มา ลิงแดง เบบี้เฮ้ย โอ้โห จะทางนี้ มาทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ชาร์จนะครับ เผด็จศึกนะฮะ อ้าวมันแปลงร่าง โอ้ยพัฒนาร่างไปเลย มา โดน โอ้โห มันจบไวไปไหม
おめえじゃ俺には勝て
โอเค rematch รอบนี้เป็น
みんなを目に合わしたな。
โกคูไซยะ3นะครับแล้วก็ซูเปอร์เบบี้2นะฮะไป เลย ชาร์จก่อน เฮ้ยไม่ถึง อุ้ยมันกัน โอ้ยโดนโอ้โดนว้าย เบบี้ มา
本気出さして
ไซยะ4นะฮะ
からが本番だぜ。
อุ้ย ไป ไปฮุบ Meteor Crash จ้า ไป ชาร์จ เผด็จศึก กัน
おめえもここまでだ。
มา เบบี้ มานี่ ไป โดน หมัดมังกร โคตรสวย สมัยก่อนนี่คือสวยมากเลยนะแบบนี้ โหเรียบร้อย
今の俺にできねえことなんて何にもねえんだ。
โอเคกลับมาอยู่ที่ภาคหลักนะครับซึ่ง ผมก็อยากขอเล่นเวจิโต้นะ เวจิโต้นี่คือแบบมัน ยศชา ถ้าเวจิโต้ก็ต้องเจอกับบูต้องเป็นบูล่ำนะฮะ บูล่ำก็ต้องบูโกหังปะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นบูโกหังนะครับ มาเลย
貴様の死に場所はここでいいのか？
มาเลย มานี่ วิ โอ้โหเฮียมันมาถึงก็ขึ้นเต่าใส่เลย อุ้ย อยู่ทางนี้ อุ้ยจบอุ้ยก็ มาดิ มันมาทางนี้ มาเลยซูเปอร์เวจิโต้ เลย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 แวนเลยแวนเลยแวนเลยไปหน่อย วิ่งไป อะไรชาร์จ ไม่ชาร์จ อู้ มานี่ ตีไป ซ้ำ ซ้ำ ไป เวียงชุบ มานี่ ชุบ โอ้โหโคตรเท่ เอาไปไหนวะมุมกล้องมุมกล้องฮัลโหล โอ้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  มานี่ จี มาต้อง อีกรอบหนึ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ต้องใจเย็นว้า อยากชาร์จพลังต้านกันอะไหนมาดิ ต่อนะ มาเลย ตามพลังกันเลยอะ มา อย่างนี้ โคกจอย โดน เรียบร้อย
もうちっと強いのかと思ったがな。
โคตรเท่เลยคุณโกจิโต้มาโกจิโต้เสร็จก็ต้องโกจิต้าโกจิต้าครับซึ่งโกจิต้าของภาค ก่อนหน้านี้มันเป็นภาคแยกนะครับไม่ได้อยู่ในจักรวาลหลักนะครับแต่ว่าไอ้ภาค โกจิต้าบูที่เจอโบลี่อันนั้นคืออยู่ในภาคหลักแล้วนะแล้วโบลี่เวอร์ชันนั้นก็อยู่ในภาคหลักด้วยเหมือนกันนะครับถ้าเกิดถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดโบลี่ภาคใหม่มันอยู่ในภาคหลักแล้วโบลี่ภาคเก่าล่ะอันนั้นเขาเอามาสร้างเป็น movie เฉยเป็นจักรวาลแยกไปเลยนะฮะไม่เกี่ยวกันนะฮะ โอเค ถ้าเกิดโกจิต้าก็ต้องเจอกับจานัมบ้านะครับจานัมบ้าแบบจานัมบ้าร่างนี้เลยนะ ซึ่งเป็นตัวลายที่ผมสำหรับผมว่ามันเท่นะแต่ว่ามันดูทรงมันเปราะบางไปหน่อยอ่ะก็ต้องสู้ในนรกนะฮะนรกก็นี่เลย มานี่นรกนะครับนี่คือนรกของดราก้อนบอลนะฮะ ถ้าใครที่ดู The Movie ก็น่าชอบมากภาคนี้ มันนะครับมันสู้กันหนุกนะ มาจานัมบ้า ไปก่อน ไป อุ้ยอุ้ย มันสวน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  โหมานี่อุ้ย ชาร์จก่อน ไป อ๋อมันคือการระเบิดตัวเองโอเคมันนะต้องชินกับท่ามันก่อนเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานนะครับโกจิต้า ว้า บิ๊กแบงอ๋อโอเคไป มา โอ้ยโดน ทำอะไร มานี่ อ๋อเกรดไม่พอ อยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อยู่ทางนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่ทาง เว้ยเว้ยหลุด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  หลุดหลุดหลุด โอ้หลุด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 โอ้ หลุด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 โอ้ยจะตายจะแพ้จะแพ้จะแพ้หนึ่งประมาทประมาทประมาทมาได้ หายก่อน มา โดนปะวะ เฮ้ยโดน โซพนิเชอร์ โปรยเสน่ห์ไป ระเบิดเลย <laughs> อุ้ยเกือบแพ้แล้วนะเมื่อกี้ combo หลุดนะครับกดจนเมื่อยนะเมื่อกี้ โอเค โอเคครับเราจะมาคืนสู่เหย้านะครับก็ไปโกคูเด็กไป <laughs> โอเคฮะ โกคูเด็กก็น่าต้องเจอกับจอมารพิคโคโลปะ เพราะว่าโกคูตอนนี้มัน โกคูถ้าเกิดว่าพิคโคโลธรรมดาที่เรารู้จักมันต้องเป็นโกคูโตแล้วแต่ว่านี่ยังเป็นจอมารพิคโคโลเก่าอยู่นะ โอเค แล้วก็สู้กันนี่เลย World Tournament Stage นะฮะมันคือศึกชิงเจ้ายุทธภพของภาคดราก้อนบอลภาคแรกนะครับ เฮ้ยมิสเตอร์ซาตานมิสเตอร์ซาตานอยู่แล้วเหรอ
わしに戦いを挑んでくるとは
<laughs> มาแล้ว อันนี้คือจอมมารพิคโคโลนะครับไม่ใช่พิคโคโลที่เรารู้จักนะครับ
あまり頭がいいとは言えんな。
เลย ยังมีหางอยู่ในภาคนี้เฮ้ย เปิดก่อนเฮ้ยเฮ้ย หยุดดิเฮ้ย เฮ้ยมันหลบมันหลบมันหลบ สกัดเท้า ไปเตะไข่ ไป อุ้ยอุ้ยมันสวนมันสวน ยุบ อุ้ยมันทุ่ม เอา ไป ไป ไปอุ้ยมันไม่กระเด็น เฮ้ย โอ้ยโดนเต็ม อยู่ทางนี้ ไป ไปก่อน เฮ้ยจุ๊บ ตั้งหลักก่อนอุ้ย ไม่ให้ตั้งหลักเลย ไป อุ้ย ปุ๊บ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  ไป หมัดเป่ายิงฉุบ มาประเด็นศึกนะครับต้องชาร์จก่อนขอชาร์จก่อน ขอชาร์จ ตอนนี้แหละมา ปุ๊บอุ้ย มันอุ้ยอะไร นี่ไงเขี่ยมือ <laughs> ต่อยสะกิดแมงเลย
おめえ、
โอเค
悪さすんじゃねえぞ。
จบไปแล้วนะครับสำหรับ
究極のバトルを楽しんでください ね。
เกม Dragon ball Budokai 3นะครับก็คือตอนนี้ผมเป็นห่วงไดมะมากเลยครับว่าซีรีส์ไดมะเขาเดินเรื่องจะไปทางแบบไหนนะครับก็ผมหรือไม่ก็อาจารย์เขาอาจจะเขียนบทเสร็จแล้วก่อนที่เขาจะเสียก็ได้นะครับก็นี่ก็ผมเราก็ต้องรอดูกันครับสำหรับดราก้อนบอลไดมะภาคใหม่ที่จะมาเข้า ที่มันจะฉายให้เราดูในปลายปีนี้นะเป็นซีรีส์นะฮะซึ่งผลงานนี้คือผลงานชิ้นสุดท้ายที่อาจารย์เขาเหลือไว้ให้เราดูบนโลกนี้นะครับก็เราต้องรอดูกันนะอันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาด้วยแต่ผมชอบจริงๆนะดราก้อนบอลแล้วก็ภาค Sparking Zero อีกก็ต้องรอดูนะครับว่าจะมีตัวละครเยอะมากแค่ไหนนะครับแล้วก็ระบบก็คล้ายๆกับเกมนี้เลยนะครับก็ต้องรอดูต่อไปนะก็ถ้าเกิดมี story ให้เล่นก็ผมเล่นแน่นอนครับ ผมซื้อมาเล่นแบบเป็น part แน่นอนถ้าเกิดผู้ชมอยากดูนะโอเค ก็ขอไว้อาลัยแด่อาจารย์อากิระโทริยามะด้วยนะครับที่สร้างผลงานเรื่องดีๆอย่างดราก้อนบอลหรือหนูน้อยอาราเล่นะครับให้พวกเราดูในวัยเด็กกันนะครับผมก็ช็อกพอสมควรเลยนะครับที่รู้ข่าวว่าเขาเสียนะครับก็เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกตินะก็เราก็ต้องรอดูผลงานกันต่อไปนะครับสำหรับภาคไดมานะครับหรือว่าลูกศิษย์ที่เขาวาดภาคซูเปอร์นะครับผมคือมังงะภาคซูเปอร์ลูกศิษย์เขาเป็นคนวาดสานต่อนะครับลายเส้นก็อาจจะแบบต่างจากของอาจารย์อากิระนิดหน่อยครับแต่ว่าผมว่ามันก็โอเคนะผมก็ยังรอดูติดตามผลงานต่อไปนะครับรอดูภาคไดมากับภาคซูเปอร์ต่อจากนี้นะครับโอเคขอให้อาจารย์หลับให้สบายนะครับผมไปสู่สุคตินะครับขอบคุณมากครับที่ทำการ์ตูนในวัยเด็กให้เราดูกันประมาณนี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับผม adiós จ้า
やりやがった、あいつ。ついにやったな、ごはん。